ชื่ออะไร พี่เขาชื่ออะไร เขาอยู่เล่นต่อ หมาชื่ออะไรไม่รู้ไม่รู้จักชื่อลืมชื่อเขาแล้ว
หลบอย่างเดียว
หลบดีแล้ว
ดูผมซะก่อน นอนตื่นมาเลยชี้เลย
ไม่ชี้แล้วก็มัดนี้
ไม่ใช่เขามัดชี้ออกข้างๆมาตื่นมาเลยชี้โดเลย
นก นก นกอะไร นก
ดูทรงผม
นก นก นก
ผมชี้โดเอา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 
นกนกนก
แหมไม่ช่วยพยุง
นก
อลิสคะอลิสอลิส
นก นก
อลิส
นกเนี่ยคนนี้คุณเด็กคนนี้ใช่ไหม เนี่ยเด็กคนนี้
คนไหน
เด็กคนนั้นนะ
เฮ้ย เด็กผู้ชายนะ
อืมเข้าบ้านไป
อลิสอลิสเออเดินกับป๊าป๊า บ๊ายบาย ดูทรงผมดิ <laughs> เตรียมตั้งท่าหนีเขาเลย หนีหมา
พี่เขาชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่เขาชื่ออะไรจำได้ไหม พี่เขาชื่ออะไร ร้องเลยร้องเขาร้อง เรียกไง เอ้ย
รถมา
รถมาแล้วลูก
<laughs> ยิ้มให้เขา
ขยะนี่ขยะไม่เล่น
รถมาหลบรถก่อน ยิ้มกับหมา <laughs> แอะแอะ มันเป็นรู
ไป อ๋อ อืม พี่แล้วพี่ก็ชื่ออะไรพี่ก็ชื่ออะไร
อื
รู้จักไหมคนนี้รู้จักไหม
ม
อืม
<laughs>
อืม
เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน
แมงวันอะไรเยอะจังวะ อ่าตาสวัสดีก่อนลูกจ้าก่อนจ้า จ้าสวัสดีสวยๆสิลูก
สวัสดีดีๆสิคะสวัสดีสวย
สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆจ้าสวยๆกันเร็ว จ้าสวยๆกันเร็ว
เดินเก่งแล้วเนาะ
จ้าก่อนเร็วเดินเก่งแล้ว
ๆทุจ้าก่อนค่ะทุจ้าโอ
จ้าโอ้ย้เร็วจัง
ยหวัดดีสวยๆสิคะ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
เอ <laughs> ทักทายทุกบ้าน หาเสียงอลิส
แมวเหมียว
มาเหมียวมาเหมียว
อยู่ไหมพี่เหมียวอยู่ไหมพี่เหมียวไม่อยู่แล้วนี่ไง
นี่ไงพี่เหมียวเต็มเล
เนี่ยโอ้หลายตัวเลย
ย
โอ้โห
พี่เหมียวเต็มเลยพี่เหมียว
เหมียวเหมียวเรียกเหมียวดิลูก
พี่เหมียวมาเต็มเลย
เหมียว เหมียว
พี่เหมียวหลายตัวเลย
เหมียวหลายตัวเลยโอ้ เนี่ยน้องเหมียว
อืม
เหมียว
อืมสี่ตัว
โอ้สี่ตัว
ห้าตัวมีแม่อีกตัว
เหมียว เหมียวลูกเหมียว เหมียว
อืม
ไม้เหนียวเต็มเลย
เหมียว เออกินนู่น เหมียว
<laughs>
ใช่เหมียวลูกเหมียวเนี่ยพูดสิเหมียว เหมียว
เหมียวพูดเหมียวสิคะเหมียว
เหมียว ไปต่อ
<laughs> ชะโงกชะโงกดู
ไปต่อลูกออสลูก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 กบลูกคางคก เหมียว
อืม
เหมียวลูกเหมียว อืมปลาลูกออสออสจับไม่ได้จับไม่ได้